อร่อยมาก ซดน้ำแบบ อะไรละวันนี้เรามากินบะหมี่เกี๊ยว กันนะครับ นี่ครับ ดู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  ดู อืม อืม เห็นไหมอร่อยจริง อืม อืม นี่น้ำครับ อืม อืม ดูครับ อืมโคตรอร่อย อืม อืม อร่อยมาก อืม ดูครับดูครับ อืม ดูดู ซดน้ำแบบ อือ อร่อยครับ เน้นเน้น อร่อยมากครับทุกคน อร่อย ใครดูตอนกลางเด็กๆนี่หิวแน่นอน ซื้อ น้ำครับ อร่อย หมูเริ่มหมดแล้ว เสียง เสียง อืม อืม น้ำมาก่อน บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บายครับ บ๊ายบาย
อารมณ์เสียแหม